ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มิสเตอร์ ไอน์สตวยก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินด้วยนะคะ ความลับที่ไม่ลับของดาวเสาร์วงแหวนพายุทะเล น้ำพุ ระบบสุริยะครอบครัวใหญ่ที่มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด เก้า ดวงเริ่มตั้งแต่ผู้ปกครองหลักของบ้านดวงอาทิตย์น้องเล็ก ดาวพุธที่ติดพ่องอมแงมดาวศุกร์โลกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเขตเมคอร์ดหรืออาจจะห่างออกไปอีกทุกๆวันมนุษย์โลกเราก็พยายามจะสำรวจบ้านหลังใหญ่หลังนี้ไม่เพียงแต่แค่โลกเท่านั้นยังพยายามส่งยานอวกาศเข้าไปหาพี่น้องของโลกหลายดวงด้วยกันและหนึ่งในนั้นคือรุ่นพี่ตัวใหญ่ที่ใส่แหวนอยู่ตลอดเวลาหรือที่เราเรียกกันว่า ดาวเสาร์ ดาวเคราะห์แก๊สมหึมาที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครอย่างเช่นดาวเสาร์นี้อยู่ในลำดับที่หกนับจากดวงอาทิตย์มามันมีรัศมีเฉลี่ยมากกว่าโลกประมาณเก้าเท่าและมีมวลมากกว่าโลกมากถึงเก้าสิบห้าเท่า แต่มันยังคงมีความหนาแน่นที่ต่ำกว่าโลกของเราอยู่ดีนั้นก็เพราะว่าแก๊สที่ประกอบร่างกันเป็นดาวเสาร์นี้เป็นแก๊สไฮโดรเจนเป็นหลักตามมาด้วยแก๊สฮีเลียมกับแอมโมเนีย และมีกำมะถันเป็นสารประกอบอยู่ในชั้นบรรยากาศในรูปของแอมโมเนียมไฮโดรซัลไฟด์นอกจากนี้ยังมีความลับที่ไม่ลับของดาวเสาร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์เราได้สืบค้นมาอีกมากมายวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาทำความรู้จักกับดาวดวงนี้มากขึ้น วงแหวนสะท้อนแสง ว่ากันว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่มีพลังงานบางอย่างอยู่มันจึงทำให้เกิดมีวงแหวนได้แต่ดาวดวงอื่นไม่มีที่จริงแล้วการที่เราสามารถมองเห็นวงแหวนที่ล้อมรอบดาวเสาร์ได้นั้นมันเกิดจากน้ำแข็งที่เป็นองค์ประกอบของวงแหวนที่มีขนาดตั้งแต่หลักไมโครเมตรจนถึงหลักเมตรเลยก็มี ทำให้มันสะท้อนแสงได้เป็นอย่างดี แตกต่างจากดาวเคราะห์แก๊สดวงอื่นที่มีวงแหวนล้อมรอบแต่เรามิอาจจะมีบุญได้เห็นด้วยตาเปล่า วงแหวนของดาวเสาร์ที่มีการย้อมสีที่แตกต่างกันออกไปเผยให้เห็นถึงวงแหวนหลายวงที่ซ้อนกันอยู่ด้านในนั้นภาพนี้ถูกถ่ายโดยยาน nasa Voyager สอง ปรับแต่งโดย nasa ที่มา nasa จากข้อมูลที่เราได้จากการส่งยานอวกาศสี่ลำคือยาน แซเทิร์น ไพอเนีย สิบเอ็ด ยาน nasa Voyager หนึ่ง nasa Voyager สอง และสุดท้ายยานอวกาศแคสซินียานเหล่านี้ได้ส่งภาพและข้อมูลต่างๆกลับมายังโลกซึ่งได้เปิดเผยข้อมูลความลับต่างๆที่ดาวเสาร์ได้ปกปิดเราไว้เกี่ยวกับวงแหวนของมัน สิ่งที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับวงแหวนดาวเสาร์คือมันไม่ได้มีเพียงวงเดียวอย่างที่เราเคยเห็นกันแท้ที่จริงแล้วมันมีวงแหวนขนาดใหญ่ล้อมรอบดาวเสาร์ถึงเจ็ดวงแต่ละวงจะประกอบไปด้วยวงแหวนขนาดเล็กๆย่อยไปอีกจำนวนมากรวมๆแล้วก็อาจจะถึงพันวงเลยก็ได้ซึ่งแต่ละวงแหวนก็จะมีช่องว่างคั่นระหว่างกลางอยู่ ตำแหน่งและชื่อวงแหวนของดาวเสาร์ที่ถูกค้นพบ วงแหวนหลักๆของดาวเสาร์มีอยู่เจ็ดวงตั้งชื่อตามตัวอักษรในภาษาอังกฤษคือ A B C D E F และ G แต่ว่ามันไม่ได้เรียงลำดับตามตำแหน่งนะเพราะว่ามันถูกเรียงตามการค้นพบต่างหากเช่นสมมติว่าเราเจอวงแหวนวงแรกก็จะให้มันมีชื่อว่าอาริงแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นวงที่ใกล้ดาวที่สุดหรือเป็นวงที่อยู่ด้านนอกสุดหรือไกลที่สุดก็ได้ หกเหลี่ยมมหัศจรรย์กับฤดูกาลที่เปลี่ยนไป ขยับจากวงแหวนมาเข้าใกล้ดาวเสาร์อีกนิดไปตรงทิศเหนือของดาวเสาร์บริเวณขั้วเหนือของดาวมีพายุขนาดใหญ่โตมหึมาขนาดใหญ่กว่าโลกของเรารูปร่างทรงหกเหลี่ยมบรรยากาศภายในพายุมีอนุภาคหมอกควันขนาดใหญ่และมีความเข้มข้นของอนุภาคสูง เจ้าพายุรูปร่างทรงหกเหลี่ยมนี้ถูกค้นพบเมื่อสมัยยาน nasa โวเอเจอร์ หนึ่งแล้วซึ่งในสมัยนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้มากนักรอจนเวลาเลยผ่านไปจนถึงยุคของยานแคสซินีซึ่งแน่นอนว่าการโคจรของมันครั้งนี้จะต้องบินไปสำรวจหกเหลี่ยมนี้อีกครั้งและนี้ทำให้เราได้ข้อมูลมายืนยันว่ามีหกเหลี่ยมนี้อยู่จริงๆและมันไม่เกิดขึ้นที่ขั้วใต้ของดาวเสาร์ ที่สำคัญมันก็ยังคงเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้อยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ยาน nasa โวเอเจอร์ หนึ่งได้ค้นพบมันตอนนั้นระยะเวลารวมประมาณ ยี่สิบห้า ปี หกเหลี่ยมบริเวณขั้วเหนือของดาวเสาร์ที่ถ่ายโดยยาน แคสซินี และจากการที่ดาวเสาร์มีการเอียงคล้ายๆโลกของเราโดยที่ดาวเสาร์จะเอียงตัวกับแนวระนาบในมุมเอียง ยี่สิบหกจุดเจ็ดสาม องศาซึ่งโลกของเราเอียงเป็นมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศานั้นทำให้ดาวเสาร์ก็จะเกิดฤดูกาลคล้ายๆโลกคือมีหน้าร้อนและหน้าหนาวแต่ทั้งสองฤดูนี้จะสลับกันร้อนสลับกันเย็นตามที่มันได้โคจรไปรอบดวงอาทิตย์ และเจ้าหกเหลี่ยมของดาวเสาร์นี้ก็สามารถบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าฤดูกาลบนดาวเสาร์ตอนนี้เป็นฤดูอะไรแล้ว ดังรูปถัดไปซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเข้าฤดูหนาวเย็นบริเวณขั้วเหนือของดาวเสาร์ในเดือนพฤศจิกายนสีของหกเหลี่ยมนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครามและเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนในเดือนกันยายนสีของหกเหลี่ยมจะกลายเป็นสีทองออกเหลืออ่อนๆรูปเปรียบเทียบสีของดาวเสาร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งสีที่เปลี่ยนไปนี้นักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์คิดว่ามาจากอนุภาคฝุ่นผงในชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์บริเวณที่เป็นพายุถูกแดดส่องเป็นเวลานานในช่วงฤดูร้อนของซีกเหนือทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเปลี่ยนสีของอนุภาคขึ้นมา ส่วนสาเหตุรองๆอื่นๆเช่นการหมุนวนของกระแสอากาศยังอยู่ในช่วงการคิดและวิเคราะห์ปัญหาการเกิดต่อไป ทะเลมีเทนบนยักษ์ไททัน ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีบริวารอยู่หลายดวงหนึ่งในนั้นคือดวงจันทร์ไททันมันเป็นดาวบริวารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์เป็นดินแดนที่ลึกลับของนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์อย่างมาก เพราะว่าดาวดวงนี้มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมากอุปกรณ์ถ่ายภาพส่วนใหญ่จึงถ่ายได้แต่เพียงชั้นบรรยากาศเท่านั้น ดวงจันทร์ไททันที่ถ่ายโดยยานโวเอเจอร์ที่มา nasa ห้องปฏิบัติการขับเคลื่อนด้วยไอพ่นคาลวิน แฮมิลตัน จนกระทั่งยานอวกาศแคสซินีได้แบกเรดาร์ไปบินผ่านดวงจันทร์ไททันซึ่งมันสามารถสะท้อนผิวของไททันขึ้นมาและสร้างเป็นภาพลักษณะทางภูมิประเทศเบื้องต้นได้ทำให้เราเห็นพื้นผิวที่ราบเรียบกว้างใหญ่ล้อมรอบด้วยพื้นที่ขรุขระเป็นเนินเขาลักษณะคล้ายๆทะเลสาบประกอบกับอุปกรณ์ถ่ายภาพที่มีชื่อว่าวิมของยานแคสซินีตรวจวัดได้ว่าที่แห่งนี้ได้ปล่อยไออีเทนและมีเทนออกมา การค้นพบทะเลมีเทนของดวงจันทร์ไททันดาวบริวารของดาวพฤหัสบดีทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์เข้าใจชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นที่เกิดจากการที่รังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์เข้ามาทำให้โมเลกุลของมีเทนแตกตัวจนหมดและแหล่งมีเทนใต้ดาวนี้เองที่ทำให้บรรยากาศมีแต่มีเทนแม้สิ่งที่พบจะไม่ใช่มหาสมุทร แต่มันก็ไม่ได้ทำให้นักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ล้มเลิกความพยายามในการสืบเสาะหาข้อมูลและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับดาวดวงนี้แถมยังทำให้ความสนใจกันมันมากขึ้นอีกด้วย น้ำพุร้อนบนเอนซาลาดัส ก่อนที่ยานอวกาศแคสซินีจะได้ทำการจบชีวิตลงที่บ้านหลังใหญ่ของมัน มันได้ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างคือน้ำบนดวงจันทร์เอนซาลาดัส องค์กร nasa ได้ออกมาแถลงการค้นพบจากยานแคสซินีที่ได้บินผ่านดวงจันทร์เอนเซลาดัสดาวบริวารของดาวเสาร์และได้ถ่ายรูปรวมทั้งเก็บตัวอย่างไอน้ำร้อนที่พวยพุ่งพุ่งของมาจากขั้วใต้ของดาวนั้นทำให้เห็นว่าที่ก้นมหาสมุทรของเอนซาลาดัสมีกระแสน้ำร้อนเลี้ยงอยู่ซึ่งจะเป็นสภาวะที่คล้ายๆกับโลกของเรา ภาพถ่ายไอน้ำร้อนที่พวยพุ่งพุ่งออกมาจากเอนซาลาดัส ผลการค้นพบในครั้งนี้ถูกตีพิมพ์ในวารสารไซเอิร์น โดยได้ระบุไว้ว่า มหาสมุทรใต้พื้นผิวของเอนซาลาดัสมีความกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมทั้งดาวและยังมีความลึกหลายกิโลเมตรซึ่งได้รับความร้อนจากแกนกลางของดาวที่เป็นของแข็ง โดยที่แรงดึงดูดมหาศาลจากดาวเสาร์จะบีบให้แกนกลางของเอนซาลาดัสเกิดความร้อนขึ้นอีกด้วย แต่ถ้าหากว่าบนเอนซาลาดัสมีสิ่งมีชีวิตหรือพวกแบคทีเรียอยู่จริงๆก็คงจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่โครงสร้างไม่ได้ซับซ้อนแต่ก็สามารถทนร้อนทนหนาวได้ดี ยังมีการศึกษาที่มากมายนับไม่ถ้วนที่ชาวมนุษย์โลกพยายามสาะแสวงหาความรู้ใหม่ๆข้อเท็จจริงใหม่ๆเกี่ยวกับอะไรใหม่ๆในบ้านหลังใหญ่หลังนี้บ้านที่เรียกว่าระบบสุริยะตั้งแต่สังเกตการบนพื้นดินอไปจนถึงการเดินทางไปสู่มันสร้างยานอวกาศมากมายเพื่อไปสำรวจพี่น้องของตัวเองไปทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านให้มากขึ้นกว่าเดิม จนบางทีเราก็อาจจะลืมหันมามองย้อนดูที่โลกของเราโลกที่เป็นบ้านของเราที่เราใช้อยู่อาศัยดำรงชีวิตหันกลับมาดูแลโลกของเราบ้านหลังเดียวของพวกเรา ความลับที่ไม่ลับของดาวเสาร์ วงแหวนของดาวเสาร์นั้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆกาลิเลโอนั้นเป็นผู้ค้นพบวงแหวนของดาวเสาร์เป็นคนแรกของโลกวงแหวนของดาวเสาร์นั้นมีความสวยงามและเห็นได้ชัดผ่านกล้องโทรทัศน์แต่ด้วยการที่ดาวเสาร์นั้นหมุนรอบๆไปเรื่อยๆเมื่อผ่านไปประมาณสิบห้าปีดาวเสาร์นั้นจะถูกหมุนไปในอีกด้านหนึ่งทำให้เมื่อมองจากบนโลกของเราแล้วจะเห็นวงแหวนในอีกมุมมองหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ดาวเสาร์ผู้กลืนดวงจันทร์ของมันเอง หลังจากที่กาลิเลโอส่องดูดาวพฤหัสบดีอยู่นานหลายเดือนทำให้เขามั่นใจกับการค้นพบดวงจันทร์ทั้งสี่แห่งกาลิเลียนเขาก็ได้ไปส่องดาวอีกดวงนั้นคือ ดาวเสาร์ เขาเริ่มต้นส่องดาวเสาร์เมื่อปี สิบหกสิบ เขาก็พบกับเรื่องที่ทำให้เขาประหลาดใจคือดาวสามดวงโคจรรอบกัน เขาพยายามวาดรูปดาวเสาร์ตามที่เขาสังเกตเห็นแต่ต่อมาในปี หนึ่งหกหนึ่งสาม เขาก็ต้องพบสิ่งที่ประหลาดใจกว่าเดิมคือดาวเหล่านั้นหายไปกลายเป็นดาวดวงเดียวเขาพยายามติดตามการเปลี่ยนอยู่นาน จนสุดท้ายเขาได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าดาวเสาร์นั้นมีดวงจันทร์โคจรรอบตัวของมันและจะกลืนกินดวงจันทร์ของมันเอง ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปคอมเมนต์ให้แอดเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะอยากให้แอดมินทำคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ